สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับคลิปนี้นะครับมา เปิดท้ายกันนะครับแห่งปีนะครับปีพ.ศ. 2565 นะครับเขาบอกปีนี้เป็นปีเสือ นะครับเป็นไงก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกเลยนะครับที่ผมมาไลฟ์ในปีใหม่นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ Mitsubishi Triton นะครับเป็นขอบ 17 นิ้วตัว Minor Change นะครับล้อตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถ Mitsubishi 6 รูทุกคัน นะครับไม่ว่าจะเป็น Triton Pajero พวกนี้ใส่ได้หมด นะครับล้อขอบ 17 นะครับสวยๆก็มีไม่จำเป็นต้องไปถึง 18 นะครับเดี๋ยวเรามาดูหนังล้อกันนะครับล้อแท้นะครับวิธีดู นะครับจะต้องมี ตาหรือสัญลักษณ์หรืออะไรก็ตามนะครับที่บ่งบอกถึงผู้ผลิตนะครับอย่างตัวนี้เป็นตัวหนังสือนะครับเขียนว่า Mitsubishi นะครับตัวนี้เป็นขอบ 17 นะครับน่าจะกว้าง 7 นิ้วครึ่งนี่ใช่ด้วยนะครับผมเห็นไหมครับ offset อยู่ที่ 38 นะครับตัวนี้ล้อแท้นะครับแล้วก็มีโลโก้ด้วยนะครับ ก็คือข้าวหลามตัด3อันนะครับ นะครับโลโก้ Mitsubishi นะครับ ตัวนี้นะครับถามว่าเอาไปใส่กับรถเนี่ยนะครับถ้าใส่กับรถรุ่นเก่าเนี่ยมันจะดูเข้ากันไหมบางทีล้อมันเป็นรุ่นใหม่ ผมบอกได้เลยนะครับว่ามาใส่เข้ากันกับรถทุกรุ่นนะครับขอให้เป็นรถของเขาใส่ด้วยกันได้หมดนะครับลูกค้าบางท่านติดตรงที่ว่าไม่กล้าใส่ล้อรุ่นใหม่ กับรถรุ่นเก่าของตัวเองที่ใช้อยู่มันไม่ตรงรุ่นจริงๆผมคิดว่าความคิดเนี้ยลืมไปได้เลยนะครับเพราะว่าหลายๆท่านพอใส่ไปแล้วปุ๊บเนี่ย ก็ไม่ได้มีใครมาซีเรียสอะไรขนาดนั้นว่ามันจะต้องตรงปีมันตรงอะไรมันแค่เราได้ใช้ของใหม่ถูกไหมครับในราคาไม่แพงผมว่ามันโอเคกว่ากันเยอะ นะครับเหมือนเดิมนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21นะครับหรือ21มา200เมตรไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อมาได้ นะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ